สวัสดีค่ะมาพบกับเป็นกันนะคะ ในรายการ Pink Fairy Creation ค่ะ ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่มาร่วมเล่นแจกขนมกระดาษกับเฟิร์นค่ะ เราจะตัดสินกันโดยใช้เว็บสุ่มตัวเลขนะคะ ที่เคยบอกไว้นะคะว่ามีประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน คนที่มาร่วมเล่นสนุกแจกขนมกระดาษนะคะ ความจริงมี สองพันเจ็ดร้อยหกสิบหก คนค่ะ เพราะว่าบางคนก็ใช้รายชื่อซ้ำนะคะ หลายมาเป็นสิบเลยค่ะ บางคนก็ห้านะคะ ก็เลยตัดเหลือรายชื่อเดียวค่ะ ส่วนชื่อนะคะที่วันบอกไปเมื่อกี้ก็คือ ชื่อผู้ใช้นะคะ ไม่ใช่ชื่อเล่นค่ะ ชื่อเล่นซ้ำกันไม่เป็นไรนะคะ นี่นะคะเราใช้เป็นเว็บในการสุ่มตัวเลขนะคะ แล้วก็จะมีหมายเลขหนึ่งถึงหมายเลข สองพันเจ็ดร้อยหกสิบหก เลยนะคะ ก็คือเราเริ่มเล่นตั้งแต่หมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขสุดท้ายเลยค่ะ หมายเลขก็จะไม่มีทางซ้ำกันนะคะ เพราะว่าเรากดติ๊กถูกเอาไว้แล้วค่ะ แล้วส่วนเวลาเราจะกดสุ่มนะคะ ก็จะกดแรนดอมตรงนี้เลยค่ะ ส่วนที่มือเฟิร์นไม่ต้องตกใจนะคะเฟิร์น tattoo อีกแล้วค่ะ <laughs> นี่นะคะ รางวัลแรกเฟิร์นก็ยังไม่รู้เลยค่ะ เป็นใครนะคะ ได้เป็น Monster Memo ค่ะ อันนี้มีสองรางวัลนะคะ รางวัลแรกและอันนี้นะคะหนึ่งอันค่ะ กดกันเลยค่ะ ตื่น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  หมายเลขสามห้าสองค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะว่าจะเป็นใครเอ่ย สามห้าสอง นี่นะคะ คนนี้เลยค่ะ ก็นี่นะคะคือ รายชื่อผู้ใช้นะคะ ชื่อเล่นชื่อนายอายุสิบสามปีค่ะ นี่นะคะก็จะกดเป็นสีเอาไว้นะคะ นี่คนนี้ได้เป็นอันนี้นะคะ เวลาได้แล้วนะคะคุณก็จะใช้เมจิกเขียนข้างหลังไว้นะคะ เป็นตัวเลขค่ะจะได้ส่งให้ถูกนะคะถูกคนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเขียนแป๊บนึงนะคะ นี่นะคะ ได้ไปไม่ต้องตกใจนะคะ มีหมายเลขอยู่ข้างหลัง เรามาคนที่สองกันเลยค่ะ คนที่สองนะคะจะได้เป็น อยู่ไหนเอ่ย นี่นะคะ Monster Memo เหมือนกันค่ะ นี่ มากดสุ่มกันเลยค่ะ แรนดอม หมายเลขหนึ่งห้าห้าหนึ่งโอ้โหเลขสวยเลยค่ะ ห้าหนึ่ง นี่นะคะ ชื่อผู้ใช้เดี๋ยวเปลี่ยนสีก่อนนะคะ ชื่อผู้ใช้นะคะ T H O N G C H A I ค่ะ คุณ Thongchai Juntawong ชื่อเล่นแอนอายุเก้าปีค่ะ ได้รับอันนี้ไปเลยนะคะ อาจจะเบี้ยวนิดนึง ไม่เป็นไรเนาะ <laughs> ต่อไปนะคะ หมายเลขต่อไปจะได้เป็น นี่ค่ะ ขนมกระดาษแบบแทททูแปะลิ้น อันนี้มันยังไม่ได้รีวิวเลยนะคะเนี่ย มีออยทุกชิ้นนะคะ ลืมบอกไปสิบรางวัล กดกันเลย อันนี้มีสี่รางวัลด้วยกันนะคะ ตึนตึนตึน หมายเลขสองห้าศูนย์สอง เราไปดูกันเลยค่ะว่าจะเป็นใครเอ่ย นี่นะคะคุณ วิษณุ อินทรชื่อเล่นเชียร์อายุเก้าปีค่ะ ถ้าอ่านชื่อผิดขอโทษด้วยนะคะ ได้รับอันนี้ไปเลยค่ะ ขนมกระดาษแทททูแปะลิ้น เยอะมากเลยนะคะ หลายลายน่าดูเลย ไม่มีการสลับชิ้นกันอย่างแน่นอนนะคะ เขียนไปเลย ต่อไปนะคะเป็น คนต่อไปก็จะได้รับชิ้นนี้เหมือนกันค่ะ แบบแทททูแปะลิ้นนะคะ มาดูคนต่อไปกันเลย กดแรนดอม สองสองหนึ่งสามอยู่ ขึ้นไปอีกนิดนึง เราไปดูกันเลยค่ะใครเอ่ย นะคะสองสองหนึ่งสามค่ะ เดี๋ยวมาร์คเอาไว้ก่อน นี่สีชมพูเลยนะคะ ชื่อผู้ใช้ปลายฟ้าทองขาวชื่อเล่นครีมอายุเก้าปีค่ะ ได้รับนี่เลยเลยนะคะ ต่อไปเลยค่ะ ได้เป็น นี่ค่ะ เหมือนกันเลยนะคะ เป็นคนที่ห้าแล้ว ดูกันเลยค่ะ ตึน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 แรนดอม สองสองหกหก ใครเอ่ย สองหกหก เออเลยแล้ว มันต้องขึ้นข้างบนนี่นะ สองสองหกหก สองสองหกหก นี่นะคะ ชื่อผู้ใช้พลอยชมพูสร้อยเส เสม นะคะ ชื่อเล่นพลอยอายุสิบเอ็ดปีค่ะ ได้รับ Monster S Papier แบบแปะลิ้นไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะเหลืออีกห้าคนสุดท้ายแล้วค่ะ คนที่หกนะคะก็จะเป็นนี่เหมือนเดิมค่ะ กด แรนดอม หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ค่ะ นี่นะคะ ชื่อผู้ใช้ก็จะเป็นพิษณุชัย ชื่อเล่นกุลอายุเก้าปีค่ะ นี่นะคะได้อันนี้ไปเลย ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เราไปดูคนต่อไปกันเลยค่ะคนต่อไปจะได้รับเป็น นี่นะคะขนมกระดาษแบบรูปแบงค์นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ แรนดอม หนึ่งสี่เจ็ดสามค่ะ หนึ่งสี่เจ็ดสาม ชื่อผู้ใช้แตะเอียค่ะชื่อเล่นก็ชื่อแตะเอียค่ะอายุสิบปีค่ะ ได้รับอันนี้ไปเลยนะคะ ขนมกระดาษแบบแบงค์นะคะธนบัตรนะคะ ห้าสิบบาทด้วย <laughs> ได้แตะเอีย หมึกไม่เข้าไปข้างในอย่างแน่นอนนะคะ ดูคนต่อไปกันเลยค่ะ คนต่อไปก็จะได้รับเป็น นี่นะคะ Monster แบบแบงค์แต่อันนี้เป็นแบงค์ร้อยค่ะแบงค์ร้อยสีเขียว <laughs> ไปดูกันเลยค่ะ คนที่แปดแล้วนะคะ แรนดอม สี่เก้าเก้า ใครกันนะ <laughs> บึ้น เลย เอาเลย สี่เก้าเก้า กมลทิพย์แล้วกันนะคะ ชื่อเล่นโอชินค่ะอายุสิบสองปีค่ะ ได้อันนี้ไปนะคะ แบงค์ร้อย คนต่อไปนะคะจะได้เป็น นี่นะคะ Monster Money เหมือนกันค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะ กด random ห้าศูนย์เก้าไม่ไกลนี่เอง เลื่อนไม่ลง ชื่อผู้ใช้กนกพิษนะคะ ชื่อเล่นอ้ำค่ะ อายุสิบสองปีค่ะ นี่นะคะได้อันนี้ไปเลยค่ะ ต่อไปค่ะคนสุดท้ายแล้ว นี่นะคะคนสุดท้ายแล้วตื่นเต้นจังเลยนะคะจะเป็นใครเอ่ย แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับทุกๆคนที่ได้ไปด้วยนะคะเดี๋ยวรวมถึงคนที่สิบด้วยแต่ยังไม่รู้ว่าเป็นใครเลยค่ะ เราไปกดกันเลยค่ะ แรนดอม หนึ่งหนึ่งหกแปดค่ะจะเป็นใครนะ เลื่อนไปไกลเลย หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหกแปด ชื่อผู้ใช้ พี เอ็น บี Diary นะคะ ชื่อเล่นพลอยอายุสิบเอ็ดปีค่ะ ได้รับรางวัลสุดท้ายไปเลย เป็น Monster Money นะคะ เขียนก่อนนะคะ นี่ค่ะ แสดงความยินดีกับทุกคนที่ได้รางวัลไปวันนี้นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่มาร่วมเล่นสนุกแจกขนมกระดาษกับเฟิร์นกันค่ะ แล้วก็การตัดสินครั้งนี้นะคะ ถือเป็นเด็ดขาดค่ะ ห้ามโต้แย้งเป็นเด็ดขาดนะคะ แล้วก็ ให้ติดต่อกับภายในวันจันทร์ที่ สิบเก้า มกราเอ้ย ตุลาคม พศสองห้าห้าแปด นี้นะคะ ถ้าใครติดต่อช้ากว่านั้น ถือว่าสละสิทธิ์นะคะ คนที่ได้นะคะ ให้ติดต่อกลับมาใต้คลิปนี้นะคะ คอมเมนต์มาเลยค่ะ คอมเมนต์ชื่อ ชื่อนามสกุลนะคะ ชื่อที่อยู่ที่ส่งของให้ได้จริงนะคะ ถ้าส่งไม่ได้ก็ <laughs> อดนะคะ แล้วก็ รหัสไปรษณีย์ค่ะ ถ้าเฟิร์นเห็นแล้วนะคะว่าใครมาคอมเมนต์ชื่อที่อยู่แล้วนะคะ มันก็จะเขียนไว้ตรงคำอธิบายด้านล่างคลิปนะคะ แล้วก็จะลบคอมเมนต์นั้นออกไปค่ะ เพราะว่าเฟิร์นจะจดเอาไว้นะคะ ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย ส่วนคนที่ไม่ได้รับของรางวัลไปวันนี้นะคะ อย่าเพิ่งเสียใจไปนะคะ วันหลังมันมีกิจกรรมสนุกๆมาให้ร่วมกันอีกค่ะ ร่วมสนุกนะคะ บ๊ายบาย